ทำไมกูต้องดิ้นรนหาเงิน ทำไมเงินไม่วิ่งมาหากูบ้าง ให้กูพยายามอยู่ฝ่ายเดียว มันเหนื่อยนะวาย กูเหนื่อยนะวายเฮ้ย
ถ้าคุณอยากให้เงินวิ่งเข้าหาต้องทำสามสิ่งนี้ค่ะ
ทำไมกู
หนึ่ง เลิกบ่นกับสิ่งที่ผ่านมา เพราะถ้าคุณบ่นสิ่งไม่ดี ก็แปลว่าคุณอนุญาตให้สิ่งแย่ๆเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ข้อที่สอง เก็บเงินค่ะ ทุกครั้งที่คุณมีรายได้เข้ามา ให้แบ่งออกไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีรายได้ หนึ่งร้อย บาท คุณก็หักออก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำแบบนี้เรื่อยๆ ข้อที่สาม นำเงินจากข้อสองมาลงทุนค่ะ ลงทุนในที่นี้ก็คือทำเงินให้เติบโตขึ้นนะคะ ทางไหนได้บ้าง เช่น การเทรดหุ้น การเทรดทอง หรือว่าการออมทอง เริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทคุณก็สามารถออมทองได้แล้วนะคะ แต่ว่าการออมทองเปอร์เซ็นต์จะไม่สูงเท่าเทรดทองหรือเทรดหุ้น แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดีกว่าเก็บเงินสดไว้แน่นอนค่ะ ต่อไปคือการซื้อระบบให้ตัวเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเปิดบิลกับblossie สามพัน บาท คุณจะมีระบบเว็บไซต์ตัวแทน ตัวแทนจำหน่ายทุกคนสามารถมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ โดยไม่ต้องไปทำเองให้เสียเวลายุ่งยากหรือเสียเงินเพิ่มเลยค่ะ คุณสามารถปิดการขายในนั้นได้เลยค่ะ เรายังมีระบบ train การขายด้วยนะคะ จะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าของเรา และก็บอกกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนว่าลูกค้าน่ะเป็นใคร แล้วก็ต่อไปสินค้ามีคุณภาพใช้แล้วเห็นผลค่ะ ทุกคนที่เข้ามาเป็น partner ของบริษัทblossieนะคะ ได้ลองสินค้าทุกตัวค่ะ และก็ได้ผลลัพธ์กันทั้งนั้นเลย เช่น ดื่มโกโก้ไป สาม เดือน น้ำหนักลงไป ยี่สิบ กิโล สินค้าของblossieก็เลยซื้อง่ายขายคล่องค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าคุณซื้อระบบให้กับตัวเองหลักพัน คุณก็สามารถสร้างระบบให้เงินวิ่งเข้าหาคุณได้แล้ว โดยที่คุณไม่ต้องวิ่งหาเงินให้มันเหนื่อยอีกต่อไปค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จกับเรานะคะ เพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตัวคุณ